สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Laksamon ชาแนลนะคะ วันนี้ Laksamon ก็จะพามาชมบรรยากาศด้านนอกนะคะ ด้านนอกของรีสอร์ทนะคะ นี่คือด้านนอกนะคะ วันนี้อากาศดีมากค่ะเช้านี้ เช้านี้บรรยากาศดีมากค่ะ ตื่นเช้ามาก็รับอากาศเย็นๆเลยค่ะ นี่คือต้นเขาเรียกว่าต้นมิกกี้เมาส์นะคะ อยู่บ้านมีอยู่ต้นหนึ่ง มันจะคล้ายดอก ดอกมันจะคล้ายๆกันกับดอกทองอุไรเนาะ นันทนารีสอร์ทนะคะเพื่อนๆ นันทนารีสอร์ทที่ Laksamon ได้เข้ามาพักนะคะ ด้านข้างก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูข้าวมันไก่ ข้าวไก่ถุงข้าวขาหมูนะคะ ที่กินอยู่ใกล้ๆนี่เอง นี่ ไม่ต้องห่วงค่ะ ออกมาก็นี่ค่ะ สะดวกค่ะสะดวก นี่ก็คือบรรยากาศด้านในของนันทนารีสอร์ทนะคะ เด็กก่อกวน เด็กก่อกวน ไอเด็กก่อกวน มีเสียงนิดนึงนะคะ เรียกต้นอะไรไม่รู้เนาะแต่ว่าถ้าดอกเขาไม่แก่เกินไปก็จะสวยค่ะนี่ค่ะ เหมือนกับดอกหญ้า นี่คือบรรยากาศด้านนอกนะคะที่พักนะคะบรรยากาศที่พักอย่าลืมนะคะใครที่ไปมาเที่ยวแถวอุดรนะคะถ้าคือที่กุดจับนะคะ ถ้าไม่มีที่พักก็มาที่นันทนารีสอร์ทได้นะคะเพื่อนๆคลิปนี้ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้Laksamonด้วยนะคะด้านบนเป็นรังนกค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ